โลกุตระจิต8หรือ40หนังสือ คู่มือนะคะ หนังสือคู่มือการศึกษาเล่มเล็กนะหน้า18ค่ะ หนังสือหน้า18อาต้อยดูกับ พี่นันนะดูด้วยกัน หน้า18โลกุตระจิต40อันนี้ท่านพูดโดยรวม มีมรรคจิต4หรือ20ผลจิต4หรือ20มาดูพระบาลีนะคะ พระบาลี เอ๊ะคุ้นๆนะเนี่ยนะ วิตกะวิจาระปิติสุขะเอกคตาสหิตัง ปฐมัชฌานะโสตาปฏิมัคคจิตตัง นี่แปลกอยู่ตรงนี้ค่ะสกทาคามิมัคคจิตตังอนาคามิมัคคจิตตังอรหัตตมัคคจิตตัง เนี่ยมี พระอริยบุคคล4จำพวกอยู่ในนี้นะคะ ข้อที่2วิจาระปิติสุขะเอกคตาสหิตัง ทุติยัชฌานะโสตาปฏิ มัคคจิตตังสกทาคามิมัคคจิตตัง อนาคามิมัคคจิตตังอรหัตตมัคคจิตตัง สังเกตนะฮะ หัวข้อที่3ปีติสุขะเอกคตาสหิตัง ตติยัชฌานะโสตาปฏิมัคคจิตตังสกทาคามิมัคคจิตตังอนาคามิมัคคจิตตังอรหัตตมัคคจิตตัง หัวข้อที่4สุขะเอกคตาสหิตังจตุตถัชฌานะ โสตาปฏิมัคคจิตตัง สกทาคามิมัคคจิตตังอนาคามิมัคคจิตตังอรหัตตมัคคจิตตัง หัวข้อที่5อุเปกขาเอกคตาสหิตัง ปัญจมัชฌานะ โสตาปฏิมัคคจิตตังสกทาคามิมัคคจิตตังอนาคามิมัคคจิตตังอรหัตตมัคคจิตตัง หมดแล้วอันนี้คือในส่วนของมรรคจิต มี5หัวข้อผลจิตก็มี5หัวข้อหรือเปล่าคะ ผลจิตก็มี5หัวข้อเท่ากัน พระบาลี เหมือนกัน แต่ต่างกันตรงที่เป็นมรรคกับผล มาดูผลจิตนะฮะ วิตกกวิจาระปิติสุขะเอกคตาสหิตังปฐมัชฌานะโสตาปฏิภละจิตตังอ่านว่าภละนะฮะ ผลนั่นแหละค่ะอ่านว่าภละนะ ภละจิตตังสกทาคามิภละจิตตังอนาคามิภละจิตตังอรหัตตภละจิตตัง นะคะ วิจารปิติสุขะเอกคตาสหิตังทุติยัชฌานะโสตาปฏิภละจิตตังสกทาคามิภละจิตตัง อนาคามิภละจิตตังอรหัตตภละจิตตัง ปีติสุขะเอกคตาสหิตังตติยัชฌานะโสตาปฏิภละจิตตังสกทาคามิภละจิตตัง อนาคามิภละจิตตังอรหัตตภละจิตตัง สุขะเอกคตาสหิตังจะตุทัชฌานะโสตาปฏิภละจิตตังสกทาคามิภละจิตตังอนาคามิภละจิตตังอรหัตตภละจิตตัง หัวข้อที่5ค่ะอุเปกขาเอกคตาสหิตังปัญจมัชฌานะโสตาปฏิภละจิตตังสกทาคามิภละจิตตังอนาคามิภละจิตตังอรหัตตภละจิตตัง ต่างกันนิดนึงนะฮะ ดูมรรคจิตข้อที่1กับผลจิตข้อที่2ค่ะ บาลีเหมือนกันไหมวิตกวิจารปิติสุขะเอกคตาสหิตังนะคะ มรรคจิตหัวข้อที่1กับผลจิตหัวข้อที่1วิตกะวิจาระปิติสุขะเอกคตาสหิตังปัทมัชฌานะตรงนี้เหมือนกันไหมฮะ
บรรลุขั้น
เหมือนกัน
แต่ว่า
แต่ต่างกันตรงที่โสตาปฏิมัคคจิต ใช่ฮะแล้วก็โสตาปฏิภละจิตใช่ไหมคะ แค่นี้เอง
จิตกับพละจิต
ค่ะ นะ
มรรคผล อันนี้เป็นมรรคอันนี้เป็นผล
ใช่ค่ะ มัคคจิตตังมัคคจิตตัง
มรรค
พละจิตตังพละจิตตัง เนี่ยคือเหมือนกันแต่ต่างกันนิดเดียวสังเกตตรงนั้นก็จะจำได้นะฮะ แล้วก็พระอริยบุคคลเนี่ยมีโสดาบันบุคคลก็คือโสตาปฏิ ใช่ไหมคะโสตาปฏิ
โสดา
พระอริยบุคคล
บัน
ในที่นี้เนี่ยถ้ามรรคสี่ผลสี่ก็เป็น8นะคะ มรรคสี่ผลสี่ได้8ก็คือได้โสดาปฏิมรรค1บุคคลว่าโดยบุคคลนะคะโสดาปฏิมรรคจิต1สกทาคามิมรรคจิต1อนาคามิมรรคจิต1อรหันตมรรคจิต1อย่างเงี้ยนะมีมรรคบุคคล4แล้วก็ไปที่ผลบุคคล โสดาปฏิผลบุคคล1สกทาคามิผลบุคคล1อนาคามิผลบุคคล1อรหัตตผลบุคคล1อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมรรค4ผล4รวมแล้วได้บุคคล8อย่างนี้นะ ว่าโดยมรรคโดยผลนะคะแต่ถ้าว่าโดยภาษา ไทยทั่วไปที่เราเรียกกันก็คือพระโสดาบัน1พระสกทาคามี1พระอนาคามี1พระอรหันต์1มันเหมือนมี4ใช่ไหมคะแต่ในหนังสือเนี่ยท่านแสดงทั้งหมด8บุคคลนะคะ4จำพวก4จำพวกก็คือโสดาสกทาอนาคาอรหันต์นี่4จำพวกแต่ว่าโดย8ก็คือเอามรรค4ผล4นี่แหละเรียกว่า8 4บุคคล8จำพวก เป็นคำแปลของบทสวดนะคะตรงนี้นะ สี่บุคคลแปดจำพวกนี้นะคะ เนี่ยแหละค่ะอันนี้คือพระบาลี เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ก่อนว่าพระบาลีเหล่านี้มาจากไหนอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราต้องรู้กันแล้ว นะอย่างเช่นว่าพระโสดาบันบุคคลเนี่ย นะโสตะเนี่ยเป็นผู้ที่เห็นนิพพานเป็นคนแรกครั้งแรก เป็นผู้ที่เห็นนิพพานครั้งแรก ผู้ที่หมายถึงจิต ไม่ได้บุคคล ผู้นี่นะ เป็นจิตจิตที่เป็นผู้รู้ รู้นิพพาน ไม่ใช่บุคคลรู้นะทีนี้ก่อนที่จะเป็นผู้รู้หรือผู้ถูกรู้นั้นเรามาดูผู้ถูกรู้ก่อน ผู้ถูกรู้ก็คือขันธ์ห้า ขันธ์ห้านะ ขันธ์ห้าเนี่ยทำไมถึงบอกว่าเป็นผู้ถูกรู้เพราะขันธ์ห้าเนี่ยเป็นอารมณ์ อารมณ์ที่ถูกรู้ขันธ์ห้ามีอะไรบ้าง รูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ แล้วก็วิญญาณขันธ์ วิญญาณขันธ์